ขอบคุณมากนะคะพี่ปีเตอร์ที่ช่วยใช้หนี้ให้หยกค่ะงั้นไว้เจอกันที่ร้านนะคะเดี๋ยวหยกกับคุณแม่รีบไป ค่ะบ๊ายบายค่ะ เป็นอะไรคะคุณแม่ วันนี้พี่ปีเตอร์นัดกินข้าวทั้งทีคุณแม่ทำหน้างุ้ยทำไมคะ
จะไม่ให้แม่หงุดหงิดได้ยังไงก็ที่ตาปีเตอร์นัดไม่ได้มีแค่พวกเรา
ไม่ได้มีแค่พวกเราแล้วจะมีใครอีกล่ะคะ
ก็ยายลูกหมูแฟนตาปีเตอร์ไงหยก ที่พี่แกพูดนักพูดนะจะเอามาเป็นสะใภ้แม่ให้ได้
อี บ้านนอกแบบนั้นหนูไม่อยากได้มาเป็นพี่สะใภ้นะคะหนูอายเพื่อน
แม่ก็ไม่อยากได้เหมือนกันลูกจนขนาดนั้นหัวนอนปลายเท้าก็ไม่มีแต่ติดที่ตาปีเตอร์คนเดียวนั่นแหละหัวดื้อ แล้วยิ่งตอนนี้บริษัทตาปีเตอร์ก็แย่อยู่ด้วย โอ้ยแล้วแม่จะทำยังไงได้บ้างล่ะโยก
หนูว่าเราต้องกำจัดมันออกจากชีวิตพี่ปีเตอร์ค่ะคุณแม่แต่ว่าตอนนี้เรารีบไปหาพี่ปีเตอร์ก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาคิดกันอีกทีค่ะคุณแม่
โอเคลูกไปไปกัน
ไม่ต้องเครียดนะคะ
อืม
คุณแม่กับน้องยังมาไม่ถึงเหรอคะคุณ
ยังเลยครับ แต่เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วแหละ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
รีบมานะคุณ
มาแล้วพี่ปีเตอร์
รอนานไหมลูก
อ้าวคุณแม่โยก ไม่นานเลยครับ เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่ง
อ่ะยายลูกหมูมาแล้วเหรอ
อ๋อ มาแล้วครับคุณแม่ เขาไปเข้าห้องน้ำ
แหมตาปีเตอร์แฟนแกนี่พอรู้ว่าแกจะเลี้ยงอาหารเข้าหน่อยวิ่งแจ้นมาก่อนแม่กับน้องอีกนะ
จริงพี่ปีเตอร์หน้าหมันไส้
โยกคุณแม่ ลูกหมูเขาก็มาพร้อมผมนี่แหละครับ อย่าอคติกับเขาเลยนะครับ
โถ จะมาพูดให้แม่ใจอ่อนฝันไปเถอะ หัวเด็ดตีนขาดยังไงแม่ก็ไม่เอาลูกสะใภ้คนนี้
คุณแม่คะมาแล้วค่ะ
จัดเลเวลหนึ่งเลยลูก
ได้ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ลื่นนิดหน่อย
สงสัยไม่ชินกับการเดินพื้นกระเบื้อง เพราะวันวันหนึ่งคนบ้านนอกอย่างหล่อน คงจะเดินอยู่แต่ในท้องไร่ท้องนา <laughs>
คุณแม่ทำไมพูดกับลูกหมูแบบนั้นล่ะครับ
หืมเข้าข้างกันจังเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะ พี่ปีเตอร์คะหยกว่าสั่งอาหารดีกว่า คุณแม่คะ จะกินอะไรดีคะ
เออ แม่อยากกินพวกสเต็ก สปาเกตตี้ แล้วก็พวกอาหารยุโรปอะลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ปีเตอร์ พี่ล่ะเอาอะไร หนูจะได้สั่งทีเดียว
คือว่า ลูกหมูเขาสั่งไปแล้วนะครับ
ฮะ สั่งไปแล้ว
แกจะรู้ได้ยังไง ว่าพวกฉันอยากกินอะไร พวกฉันกับแกมันคนละระดับกัน อาหารการกินมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ อาหารที่ลูกหมูสั่งไปมันอร่อยแน่นอนครับ ขนาดผมได้ลองชิม ผมยังชอบเลยครับ คุณแม่อย่าเพิ่งหงุดหงิดไปเลยนะครับ
ให้มันดีอย่างที่พี่พูดแล้วกัน ถ้าไม่ดีนะ เดี๋ยวเจอ
ดีแน่นอนโยก
อืม อร่อยเหมือนเดิมเลยคุณ
จริงเหรอคุณ
อืม
หืมตำไทยก็อร่อย
นี่คุณลองนี่ค่ะตำปูปลาร้า
อืม อืมแซ่บหลายนะคุณ
ค่ะ
นี่มันอะไรกัน เธอสั่งอาหารอะไรมาให้พวกฉันกินเนี่ย เหม็นก็เหม็น ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหน
ใช่ พี่ลูกหมู ส้มตำปูปลาร้าลาบ แหวะ หยกถามจริงๆเถอะ พี่ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย หรือว่าพี่ไม่มีสมอง
โยก
อย่าดุน้องนะปีเตอร์ น้องก็พูดถูกของน้อง แกอย่าให้ท้ายแฟนแกนักเลย นี่ยายลูกหมู ฉันขอสั่งให้แก เอาอาหารพวกนี้ไปเททิ้ง
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณแม่
มันขัดคำสั่งคุณแม่ค่ะ
หืม ถ้าแกไม่ทำ ฉันจะเอาส้มตำเหม็นๆลาดหัวแก
คุณแม่
จะทำไหม หืมไม่ทำใช่ไหมฉันเอาจริงนะ
พอได้แล้วครับคุณแม่ คุณแม่จะดูถูกแฟนผมเกินไปแล้วนะครับ ลูกหมูเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ
ตาปีเตอร์นี่แกหลงแฟนจนกล้าว่าแม่อย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่
แกเลือกมาเลยว่าแกจะตัดขาดกับมันหรือตัดขาดกับแม่
ไม่ต้องคิดเยอะหรอกนะพี่ปีเตอร์ เพราะมันเลือกง่ายอยู่แล้ว
จริง ยายลูกหมูมันไร้ค่าสู้แกไปหาคนที่เหมาะสมฐานะดีๆส่งเสริมชีวิตแกให้สูงขึ้นมันยังจะดีสักกว่า
จริงค่ะพี่ปีเตอร์ ถ้าพี่ยังทนคบกับพี่ลูกหมูอยู่ เผลอๆหนูกับคุณแม่ คงต้องไปขี่ควายไถนา ช่วยเขาหาเงินละมั้งคะ
คุณแม่ครับ ผมเป็นผู้ชาย ผมต้องดูแลลูกหมูสิ จะให้ลูกหมูมาดูแลผมอย่างเดียวได้ยังไง แบบนี้มันเห็นแก่ตัวเกินไปไหมครับ
คุณแม่คะ หนูว่าพี่ปีเตอร์หนักเอาการแล้วนะคะ เขาโดนของแน่เลย
มันจะอะไรกันนักกันหนา หลงมันจนไม่ลืมหูลืมตามาหาแม่เดี๋ยวนี้ มานี่
ออกไปไกลๆจากพี่ชายฉันเลยนะ คนอย่างพี่ ฉันให้ค่าแค่ทางผ่านของพี่ชายฉันเท่านั้นแหละ
ปีเตอร์
หยกถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ แล้วขอโทษลูกหมูซะ
เรื่องอะไรหยกไม่ทำหรอก หยกไม่มีวันลดตัวลงไปขอโทษ ผู้หญิงชั้นต่ำของพี่เด็ดขาด มันเสียศักดิ์ศรี
หยกพี่บอกให้หยุดไง
หยกไม่หยุดแล้วพี่เอ้ย
ปีเตอร์ทำน้องทำไม แกเห็นน้ำข้นกว่าเลือดเหรอ
ไม่ใช่ครับคุณแม่ ที่ผมทำก็แค่เตือนสติ ให้รู้ว่าพูดอะไรออกมา หยกเธอรู้อะไรไหม คนที่เธอพูดจาดูถูกสารพัดเขามีบุญคุณกับเธอ
บุญคุณหมายความว่ายังไงคะพี่ปีเตอร์
นั่นสิตาปีเตอร์
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมทำหน้าเครียด
คือว่าน้องสาวผมเขาโดนผู้ชายหลอกจนต้องไปกู้เงินคนอื่น แล้วตอนนี้เขาก็เป็นหนี้หลักแสน
ๆฮะ
เขามาขอให้ผมช่วย แต่ตอนนี้บริษัทผมขาดสภาพคล่องทางการเงิน ผมเลยช่วยอะไรน้องไม่ได้ ผมนี่เป็นผู้ชายที่แย่จริงๆ
เอางี้ค่ะคุณ เอาเงินฉันไปจ่ายหนี้ให้น้องคุณก่อนก็ได้
ไม่ดีกว่าคุณ ผมไม่อยากรบกวน
รบกวนอะไรกัน ถ้าคุณไม่สบายใจ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยหามาคืนฉันก็ได้
โอเค ขอบคุณมากนะลูกหมู งั้นเดี๋ยวผมโทรหาน้องเลยดีกว่า
หยกทำไมแม่ไม่รู้เรื่องนี้
คุณแม่ หนูขอโทษค่ะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการ
เฮ้ยแกนี่มันจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ได้เขามาช่วยไว้ ก็คงไม่พ้นแม่กับพี่แกเนี่ยนะ
อย่าเลยค่ะคุณแม่ น้องหยกคงไม่ตั้งใจหรอกค่ะคุณแม่ ให้โอกาสน้องปรับปรุงตัวนะคะ
ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ที่คิดลบๆกับเธอ ดูถูกเหยียดหยามเธอสารพัดฉันมองโลกในแง่ร้ายไปหน่อย ที่คิดว่าเธอจะมาปอกลอกลูกชายฉัน แต่ไม่เลย เธอกลับเป็นคนที่หวังดีต่อครอบครัวฉันจริงๆขอบใจมากๆนะลูกหมู
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
พี่ลูกหมู หนูก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ต่อไปนี้หนูขอเป็นน้องสาวของพี่นะคะ ว่าที่พี่สะใภ้
แม่ขอยกลูกหมูให้เป็นลูกสะใภ้คนโปรดของแม่นะปีเตอร์ มากินอาหารกันดีกว่าแม่อยากลองกินอาหารพวกนี้ดู
หยกก็อยากลองเหมือนกันค่ะ
ค่ะคุณแม่ น้องหยก
บีมนั่นมันแฟนเก่าเธอนี่ สมัยเรียนเป็นถึงหัวหน้าห้องเลยนี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอเด็กเช็ดรองเท้า งานแกเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จหรอก ยังเหลืออีกคู่หนึ่ง
ก็ได้ ฉันยอมเช็ดรองเท้าให้เธอก็ได้
ที่นี่หรูจังเลยนะบีม
แน่นอนสิ งานที่เรามาเสนอมูลค่า 50 ล้านเลยนะ มันก็ต้องหรูแบบนี้แหละ
จ้า บีมนั่นมันแฟนเก่าเธอนี่
เดี๋ยว
สมัยเรียนเป็นถึงหัวหน้าห้องเลยนี่
อ้าว ยก บีม สบายดีไหม มาทำอะไรที่เนี่ย
พวกเรามาเสนองานอะ
หยกไปคุยกับมันทำไม มันเป็นแค่เด็กใช้รองเท้า โชคดีนะที่ตอนนี้ฉันไม่ได้คบกับมัน
แต่มันเคยหอมแก้มแกนะบีม
แล้วแกจะพูดมาหาอะไรฮะ
ก็ฉันนึกขึ้นได้ก็เลยพูดออกไปน่ะ
ถ้าพวกเธอไม่มีอะไรตรงนี้ก็ ไปทำธุระของพวกเธอเถอะ
โอเค โอเค ไปเถอะบีม เดี๋ยวคุณจุ๋มจะรอ
เดี๋ยว
มีอะไรเหรอบีม โอ๊ย นี่ คุณตบผมทำไมบีม
ก็ข้อหาที่แกเคยหอมแก้มฉันยังไงล่ะ เร็วๆสิโย
รอฉันด้วย
งานของพวกเธอนี่โอเคเลยนะ ฉันพอใจมาก
งั้นแบบนี้ก็หมายความว่า
ใช่ ก็ตามนั้นละจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวรอฉันเตรียมเอกสารสัญญาก่อนนะ แล้วฉันจะโทรตาม
ค่ะ
ได้ค่ะ
พวกเธอสองคนได้งาน50 ล้านนี้แน่นอน
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณจุ๋ม
เฮ้ยเสร็จสักที
นี่บีม ได้ค่าคอมมาเอาไปทำอะไรดีอะเอาไปซื้อกระเป๋าดีไหม
ฉันว่าจะเอาไปซื้อรถใหม่
เฮ้ย ถ้าแกได้รถใหม่ รับฉันมาทำงานด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
บีม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอเด็กเช็ดรองเท้า งานแกเสร็จแล้วเหรอ ถึงได้มานั่งพักอะ
อืม เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จหรอก ยังเหลืออีกคู่หนึ่ง
คู่ไหนอ่ะ ก็ครบหมดแล้วนี่
ก็ที่เท้าฉันไง เอ้า นั่งบื้ออะไรอยู่ล่ะมาเช็ดสิ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ไม่ได้ยินที่เพื่อนฉันบอกเหรอ
นี่พวกเธอทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
มันจะเกินไปตรงไหน มันก็หน้าที่แกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
จริง
หรือจะต้องให้ฉันบอกคุณจุ๋มว่าเด็กเช็ดรองเท้าอย่างแก บกพร่องต่อหน้าที่
ก็ได้ ฉันยอมเช็ดรองเท้าให้เธอก็ได้
มองแหละเช็ดสิ เป็นไง เย็นชื่นใจไปละเดียว
ทำอะไรอ่ะ
คือพวกเราแค่สั่งสอนไอเด็กเช็ดรองเท้าของบริษัทนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่คุณจุ๋มนี่ก็เก่งนะคะ เข้าใจเรื่องไอ้คนกระจอกไร้อนาคตแบบนี้มาเป็นคนเช็ดรองเท้าที่นี่
ใช่ค่ะ พ่อแม่เขาคงภูมิใจนะคะ ที่ลูกเขาได้ดี เป็นเด็กเช็ดรองเท้าในบริษัทใหญ่โตของคุณจุ๋มแบบนี้นะคะ
ใช่ แม่เขาภูมิใจ ภูมิใจมากเลยแหละ
เออคุณจุ๋มรู้จักกับแม่เขาด้วยเหรอคะ
<laughs> รู้จักสิ ก็ฉันนี่แหละ แม่ของเขา
ฮะ แม่เหรอคะ
ทำไมลูกคุณจุ๋มถึงมาเช็ดรองเท้าแบบนี้ได้ล่ะคะ
นั่นสิคะ
ทำไมน่ะเหรอ
คุณแม่นะคุณแม่ แค่รถคันเดียวเอง ซื้อให้หน่อยก็ไม่ได้
เฮ้ยตาเดียว
คุณแม่
นี่แกทำลายข้าวของเหรอ ถ้าแกนิสัยแบบนี้อยู่ ไม่ใช่แค่รถนะ ที่แกจะไม่ได้ ฉันจะตัดเงิน ตัดทุกอย่าง แล้วไม่ให้แกไปเรียนต่อเมืองนอกด้วย
คุณแม่ คุณแม่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันเป็นแม่แกนะ แล้วเงินก็เป็นเงินของฉันด้วย
โธ่คุณแม่ครับ คุณแม่อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเองอะครับ ผมขอโทษนะครับคุณแม่ นะครับ
ได้ งั้นฉันจะแค่ลงโทษแก
ลงโทษ ลงโทษอะไรเหรอครับ
ก็ไอ้รองเท้าที่แกทำเลอะ เอาไปขัดให้สะอาดซะ
ฮะ ทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ
จะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องมาคุยกัน
อ๋อครับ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  เดี๋ยวผมจะรีบขัดให้สะอาดเหมือนเดิมเลยครับ
ดี
ขอโทษค่ะพวกเราขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะคุณจุ๋ม
ฉันก็แค่จะสั่งสอนลูกชายฉันก็เท่านั้นแหละ
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยว พวกเราขอโทษนะ
เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเรานะเดียวนะ อย่าโกรธพวกเราเลยนะ
พวกเธอมาทางไหนก็เชิญกลับไปทางนั้น เพราะบริษัทฉันไม่ต้อนรับคนอย่างพวกเธอ
โธ่คุณจุ๋มคะสงสารเด็กตาดำๆอย่างพวกเราเถอะนะคะ
หรือจะให้ฉันเรียกรปภรปภรปภ
ไปเถอะบีม
ไปแล้วค่ะ
นี่ตาเดียว แล้วแกทำงานของแกเสร็จหรือยัง
อ๋อ เสร็จแล้วครับคุณแม่
ดี คราวหลัง อย่าทำนิสัยแบบนี้อีกล่ะ เข้าใจไหม
ครับคุณแม่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ เพราะผมรู้แล้วว่า สุดท้ายผลมันจะเป็นยังไง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน